สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ เก็บงานครับวันนี้ เก็บงานเหมา หลังจากเราไม่ได้ทำงานสองวันครับ ฝนตกครับ พายุหลงฤดูครับ หยุดไปสองวันครับ วันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณคนละสี่ห้าเที่ยวก็น่าจะเต็มครับ เพราะว่าก็เหลือไม่เยอะครับ นะครับ มาดูไฮไลท์แล้วครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าจะขึ้นไหวไหมครับ อัดดินเต็มกล่องเหมือนกันครับ ครับ อยู่กับเจ้าซันนี่ เอช วาย หนึ่งสามห้า เหมือนเดิมครับ รถเพิ่งมาสามคันครับ รถวิ่งด้วยกันห้าคัน แต่เพิ่งมาสามคัน นั่นครับ โอ้ มาแล้วครับ เสียทะก็มาแล้ว กำลังทยอยมาครับ เต็มแล้วครับ มาครับ มาดูพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ เสียดากไหมครับ อ๋อ ไหวอยู่ครับ อ่า ไหวอยู่ครับ นะครับ อัดดินเต็มกล่องครับ ไปครับ คิวเราครับ ไป ครับ รถมาลอยสองคันครับ ก็กำลังทยอยมาครับ นี่ครับ มาดูคิวเราครับ จบจากงานเหมานี่ก็น่าจะเข้าบ่อลูกลังครับ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ครับ อัดเต็มกล่องเลยครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง บ่าวไกรศร ดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ